ค่ะข่าวดีสำหรับประเทศไทยค่ะ โดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ได้เสนอให้ประเทศไทยค่ะ เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกค่ะ โมโต จี พี ต่อเนื่อง ห้า ปี ตั้งแต่ปีช่วง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ประเทศไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกรายการ โมโต จี พี ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยกำหนดกรอบงบประมาณในการจัดการแข่งขันจำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายหลักในการดำเนินงาน ทั้งค่าลิขสิทธิ์ ค่าภาษี และค่าใช้จ่ายด้านการจัดการแข่งขันการแข่งขันค่ะจัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งในเดือนมีนาคม ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานจากสหพันธ์จักรยานยนต์ระหว่างประเทศ หรือ เอฟ ไอ โอ ขออภัยค่ะ หรือ เอฟ ไอ เอ็ม ค่ะ โดยประเทศไทยจะเป็นสนามเปิดฤดูกาลของการแข่งขันตลอด ห้า ปี ใน สาม รุ่น ได้แก่ โมโต จี พี โมโต ทู และ โมโต ทรี คาดว่าจะมีนักแข่งรวม เจ็ดสิบหก คน และมีผู้เข้าชมร่วมกว่า หนึ่งล้านห้าหมื่น คน
สำหรับประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับจากการเป็นเจ้าภาพนะคะ นอกจากจะสร้างชื่อเสียงในฐานะศูนย์กลางกีฬามอเตอร์สปอร์ตระดับโลกแล้ว ยังช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การบริการและธุรกิจต่อเนื่อง คาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจมหาศาล กระตุ้นการใช้จ่าย เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ตลอดจนสร้างงานและสร้างรายได้กับพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นเวทีในการแสดงศักยภาพของประเทศไทย ด้าน sport tourism และการใช้พลังซอฟต์พาวเวอร์เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศในเวทีโลก